ทีมงานตัวพ่อและตายสงขลาและช่องใหม่ของเราครับตัวพ่อและตายสงขลาภาค2วันนี้เราพาไปย้อนรอยเหตุการณ์ตำรวจกองปราบปะทะกับกลุ่มคนร้ายแก๊งนายจำรัดรักจันทร์หรือว่าฉุยเขาจันทร์ที่บริเวณสี่แยกท่านางพรมหมู่ 6 ตำบลโคกม่วงอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงซึ่งตำรวจกองปราบเสียชีวิต1นายบาดเจ็บ2นายส่วนคนร้ายถูกวิสามัญ1คนและล่าสุดก็ตามรวบตัวได้ยกแก๊ง4คนนะครับรวมถึงฉุยเขาจันทร์ด้วยปิดฉากคดีนี้แล้วครับย้อนรอยเหตุการณ์นี้นะครับมีหนึ่งในตำรวจกองปราบที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บคือดาบตำรวจชัดชัยพันธอูอายุ 45 ปีหรือว่าดาบชัดครับผู้บังคับหมู่กองกำกับการ 6 กองบังคับการปราบปรามนี่ครับพี่ชัดคนนี้ครับนิสัยดีน่ารักถ้าเห็นพี่ชัดนี่สิ่งแรกที่เห็นก็คือรอยยิ้มนิ่มๆหวานๆแบบนี้แหละครับซึ่งถูกยิงด้วยอาวุธปืน M16 ที่ชายโครงขวาแบบเต็มๆ1นัดนะครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับรอดตายราวปาฏิหาริย์เป็น นายดาบกระดูกเหล็กไปแล้วครับตอนนี้เพราะยิงไม่เข้ามีเพียงแผลรอยกระสุนซึ่งโดนเข้าที่ชายโครงขวา1นัดแต่ไม่ลึกนะครับและก็เศษกระสุนที่แตกไปโดนแขนและก็โดนลำตัวอีก 2-3 จุดครับ นี่ครับรอยกระสุนที่ถูกยิงด้วยปืน M16 นะครับยังเป็นแผลแดงๆจ้ำๆอยู่เลยครับจะด้วย บุญบารมีปาฏิหาริย์หรือว่าความมีสติหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ทำให้ดาบชัดหรือว่าพิชัดของเราคนนี้นะครับแค่บาดเจ็บเล็กน้อยแม้ว่าจะโดนยิงด้วยอาวุธปืน M16 นะครับพิชัดบอกว่าตอนนั้นนะครับตอนที่โดนยิงแกห้อยพระขุนแผนกรุบ้านกลางทรงพลใหญ่ที่พระครูพุนธรรมคุณเจ้าอาวาสวัดท่าช้างอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาครับคล้องคอให้กับมือท่านเองนะครับ พร้อมกับนำพระขุนแผนมาให้ได้ดูด้วยครับนี่ครับแบบนี้ครับรุ่นนี้หน้าตาแบบนี้ครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงพี่ชัดเล่าเหตุการณ์ในวันนั้นให้ฟังกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นและรอดมาได้ยังไง
เอาเริ่มจากที่ถูกยิงเลยนะ
ครับผม
ก็วันนั้นพอเราออกมาจากจุดที่เจอผู้ต้องหา
ครับ
ก็มีรถตามเรามา
ครับ
4 คัน
ครับ
พอเข้ามาถึงปั๊บก็มีปิดหัวปิดท้ายปิดท้าย2ปิดหัว1แล้วก็มีรถประกบข้าง จังหวะที่ประกบข้างปั๊บก็มีรถกระจกลงมาแล้วก็เห็นเลยว่ามันถือปืน
ครับ
มันก็ยิงใส่เข้ามาในรถ
ครับ แล้วตอนนั้นเรารู้ยังว่าเราโดนตรงไหนบ้างอะไรยังไง
ก็พอเสียงปืนปั้งเรารู้สึกได้เลยเหมือนว่าเราถูกยิงแน่แต่ก็มันรู้สึกเหมือนกับถูกค้อนทุบใช่ไหม
อืม ครับ
เราก็ แต่ว่ากลัวเสียกำลังใจ
ครับ
ก็เลยไม่กล้าบอกในชุดว่าเราถูกยิงแต่ก็ลงไปยิงกันทั้งคันรถน่ะ
อืม ครับผม
ตามยุทธวิธีเขาว่าก็ลงมาก็ยิงกันเสร็จก็
ครับผม
รถมันไปผู้ร้ายไปเราก็มา ขึ้นรถ
ครับ
แล้วก็มาสำรวจในหัวหน้าชุดเขาบอกว่าเช็คว่าใครถูกยิงบ้างอะไรเงี้ย
ครับ
ไอเราก็กลัวเสียกำลังใจเลยขับตรงไปไม่พูดอะไรอะนะ
อืม
น้องในชุดจะบอกพี่มีเลือดมีเลือดอะไรเงี้ยก็จะได้ลงมาดูกัน
ครับ ครับ
ก็
ล โอเคหลังเหตุการณ์ผ่านไปจนมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมาย
ครับ
แล้ว เรามาสำรวจสุดท้ายที่เราไปให้หมอดูตอนแรกหมอว่ายังไงบ้างครับ
ก็พอไปถึงโรงพยาบาล
ครับ
หมอเขาดูแล้วเขาก็บอกว่ากระสุนที่อยู่ในตัว 3-4 แผลเนี่ย
ครับ
มันเป็นสะเก็ดจากหัวกระสุน
อืม
ไม่มีรอยหัวกระสุนเข้าในร่างกาย
อืม
มีรอยเดียวก็คือไม่ลึกตรงกระดูกซี่โครง
ครับ ครับ
ซึ่งก็ตรงกับรอยแผลจากรถที่พอถก็ตรวจว่าในการยิงทะลุรถเข้ามา โดนจะโดนอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าของเราคือรู้ว่ามันโดนตัวแล้วมันแตกใช่ไหม
เป็นกระสุนอะไรครับตอนนั้น
ขนาด 5.56 ที่ใช้กับ
จาก
M16
อืม
ปืน M16
โอเค
ทุกครั้ง
ครับผม
เป็นตามปกติ
ครับ
เวลาเราออกทำงานมันก็ต้องมี ก่อนที่จะเราศาสนาพุทธนะใช่ไหม
ครับครับ
ก่อนที่เราจะไปไหนก็ต้องอาราธนาพระขึ้นคอ
ครับ
ส่วนพี่เองก็พระองค์ที่ใส่อยู่ตลอดเวลาก็คือพระที่
ครับ
ท่านเจ้าอาวาสวัดท่าช้างท่านให้มาท่านสุการนะ เป็นพระ พูดได้ใช่ไหม
พูดได้พูดได้ครับพูดได้
<laughs> พระ ขุนแผนบ้านกลาง
อืม
ทรงพลใหญ่ที่พี่ ก็ 5-6 ปีแล้วที่ท่านให้มาก็จะคล้องคอตลอด
ครับ
จะไปทำงานจะไปอะไรก็จะใส่ตลอด แต่ความรู้สึกแวบๆช่วงหนึ่งช่วงที่ยิงกันก็ยังนึกถึงพระนะ
เรารู้ อืม
เพราะชั่วโมงนั้นเรานึกถึงอะไรไม่ได้แล้วนอกจากพระกับเรื่องที่เราต้องสู้เพื่อจะให้มันรอดให้กับพวกรอดอะไรเงี้ย
ครับ ครับ โอเค ในบางเว็บบางจังหวะเราก็ยังคิดถึงว่า
คิดถึงเพราะว่าจังหวะนั้นอ่ะมันเป็นช่วงแวบเดียวที่มันก็เวลาไม่นาน
ครับ
ช่วงที่ถูกยิง ช่วงที่เราลงไปปะทะ ก็นอกจากที่เรานึกถึงปืนนึกถึงในชุดนึกถึงเพื่อนที่อยู่ในชุดว่าเราจะป้องกันยังไงอะไรยังไงก็ต้องนึกถึงพระอย่างน้อยก็ขอคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองขอบารมีพ่อแม่เราก็นึกถึงอย่างนั้นนะเนาะ
ครับ ครับ
แต่ก็อย่างว่าแหละจังหวะมันเร็ว
ครับ อยากฝากอะไรถึงน้องๆที่ทำงานการเราทำ
ครับ ก็ ตลอดเวลาที่เราปฏิบัติหน้าที่ สิ่งที่ คิดตลอดเวลาก็คือความไม่ประมาท
ครับ
ความต้องรู้จักที่จะมีสติ เวลาเผชิญเหตุเผชิญอะไรมาเราต้องตั้งสติให้ดี พร้อมที่จะตอบโต้ บางทีถ้าเรากลัวบางทีเราอาจจะไม่มีชีวิตรอดก็ได้
อืม
กล้าเกินไปเราก็อาจจะ
อืม
เสียชีวิตก็ได้ใช่ไหม
ครับ
นี่ครับฟังจากที่พี่ชัดเล่ามาทั้งหมดนะครับรวมถึงเรื่องของพระขุนแผนที่คล้องคอไว้ที่เห็นชัดๆเหมือนชื่อพี่ชัดนี่นะครับก็คือ 1. ความกล้าหาญของตำรวจกองปราบชุดนี้ความมีสติของพี่ชัดและที่สุดของที่สุดก็คือใจนี่แหละครับใจล้วนๆใจที่สู้ใจที่กล้าหาญใจที่รักเพื่อนห่วงเพื่อนครับสู้เพื่อให้ทุกคนรอดนะครับแม้ว่าสุดท้ายแล้วจะต้องสูญเสียเพื่อนร่วมงานที่รักไป ทีมงานตัวพ่อขอสดุดีในวีรกรรมของตำรวจกองปราบชุดนี้จริงๆครับ หลับให้สบายนะครับพี่นันครับพี่ชัดและพี่ๆตำรวจกองปราบยังมีกำลังใจพร้อมที่จะสู้เพื่อพี่และประชาชนต่อไปครับ